ลูกแก้วแต้มคนสวยไหนเราก็มาดูซิมีใครบ้างโอ้พ่อโชคดีก็มาดูดิตัวใหญ่กว่าแม่ น้ำตาล ตาลทำไร ชมวิวทุกเย็นเลยเราอะ โอ้โหโอ้โห นี่ไงน้ำตาลสีเข้มของแม่ ว่าไงลูก อ่ะอีกแล้วอีกแล้วเราอะตามน้ำตาลตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะทำไมถึงชอบน้ำตาลจังเลย ตัวใหญ่แล้วอะ ใกล้เวลาทำหมันแล้วอันนี้ห้าเดือน โอ๊ยแม่ตีหนูไหมอะ พ่อโชคดี โชคดีเป็นแมวที่ฉลาดและรู้ภาษามาก เขาจะเหมือนแม่เขาแม่เขาคือนางตัวนี้ นางเก้าแต้มเนี่ยเป็นแมวที่ฉลาดมาก นี่ไงเป็นแมวฉลาดออกลูกมาฉลาดทุกตัวรู้ภาษาหมดทุกตัว ตาเอ ตาเอน้ำตาลของแม่ น้ำตาลตาแป๋วน้ำตาลสุดหล่อเนี่ยถ้าเปิดระเบียงไว้น้ำตาลเขาก็จะมาออกออกมาเที่ยวของเขาเนี่ยชมวิวทุกวันน้ำตาล ชอบนั่งตรงเนี้ย ยังไม่ปิดแล้วกันยุงเข้าก็ตบเอาแล้วกัน แม่ตบเก่ง หืม ไงไงไงคนสวยโชคดี เอาแล้วนะ จ้าอีน้ำตาล ปิดด้วยนะโชคดีจ้าอี น่าเกลียดมูโวเชียว โชคดีมันฉลาดเห็นนะ